สวัสดีครับ มาพบกับผมจ้อง Jame ST นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการทำแกงบอนของคนบ้านบ้านครับ ขั้นตอนแรกนำบอนที่ปอกเปลือก แล้วมาต้มนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตำขบวแกงหรือว่าน้ำพริกแกงส้มนะครับ หลังจากนั้นพอแกงบอนอ่อนตัวหรือสุกนะครับ เราก็นำใส่กระชอนหรือตะแกรงครับ ทิ้งให้สะเด็ดให้น้ำมันออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำหมูมาย่างนะครับ ย่างให้สุกพอประมาณ
ไปถึงวัดนู่นนะ
พอหมูสุกเราก็เตรียมมาหั่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเครื่องปรุงไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอให้แกงเดือดนะครับ แล้วเราก็เด็ดใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำใบมะกรูดที่เราเด็ดนี่นะครับ ไปใส่แกงบอน จากนั้นทิ้งไว้ให้มันเดือดครับก็ใส่เครื่องปรุงให้ครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ